เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวแมนช่วงใหม่ ชื่อว่ารีวิวแมนรีวิวเกม มาดูกัน วันนี้เราจะมารีวิวเกม Power Rangers Dash Power Rangers ก็คือ Super Sentai นั่นแหละกระบวนการ 5 สีนะ มา Touch to Screen เสียงไม่ชัด วิธีการเล่นเกมนี้มันก็คล้ายๆกับพวกคุกกี้รันพวกเกมที่มันวิ่งเก็บของทำคะแนนอะไรพวกนี้นะ แต่ว่า คือมันจะต่างกันตรงที่มันเป็นซูเปอร์เซนไตไง เป็น Power Ranger ไง หนึ่งคือขาย character และ เนาะสาวกซูเปอร์เซนไตก็ชอบแน่ๆอยู่แล้วสองคือ แต่ละตัวละครเนี่ยเขามีความสามารถไม่เหมือนกัน มาเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเปลี่ยนตัวละครได้ นี่เห็นไหม เพียบเลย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  อันนี้คือซื้อมาบ้างแล้วเล่นมาบ้างแล้วนะมีจูเรนเจอร์โกไคเจอร์ กาโอเรนเจอร์ นี่ชูเคนชูเลเคนไม่มีมั่ว เห็นไหม เดกาเรนเจอร์ โบเคนเจอร์โกไคเจอร์ เริ่มมีตัวซ้ำแล้ว อ่ะ ทีนี้แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีเกรดอยู่เห็นไหม ดูนะ เริ่มจาก ต่ำสุดเกรด C ความสามารถก็จะต่ำตามระดับของเขาอะนะ ดูทางด้าน ability นะครับ จะมีชื่อแล้วก็มีอาวุธบอกไว้ เห็นไหม Mighty Morphin Power Rangers Pink Power Bow DMG Damage 42 SPD Speed 0.45 อ่ะ แล้วมาดูระดับ B ดูแมมมอสมั่งเห็นไหมก็จะสูงขึ้นมาอีก พลังโจมตีสูงขึ้นเห็นไหมครับ 128 Speed ก็สูงขึ้น ดู A อ่ะ A บ้าง พลังโจมตี 200 กว่าแน่ ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยเห็นไหม speed ก็ตามระดับแล้วมาดูช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง มี 4 อันเห็นไหมมันจะมี 2 อันที่ใส่ไปแล้วก็คือ เราสามารถใส่ไอเทมเพิ่มช่วยเขาได้ ส่วนบางตัวก็จะมีความสามารถติดตัวอยู่แล้วนะ นี่เอามาดูเกรดเมื่อกี้เรามาให้ดูเกรดอะไรละเกรด A มาดูเกรด S นี่เห็นไหม สิ่งที่ต่างออกไปคือพลังโจมตีเห็นแน่ชัดเลย 300 กว่าแน่ แล้วก็ช่องที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมมีตั้ง 5 ช่อง สามารถใส่ไอเทมเพิ่มได้ 3 อัน และมีความสามารถพิเศษที่ติดตัวอยู่แล้ว นี่เห็นไหมมี flying กับ landing damage คูณ 2 นี่คือความสามารถ ของเขา ที่มีอยู่นะครับ เวลาเราจะพัฒนาเลเวลของตัวละครเนี่ย เห็นไหมมันจะมีเลเวล1เลเวล6ตัวนี้เลเวล6อยู่แล้ว กดไปที่ level up ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะ level up เขาไหม นะ ประมาณนั้น แล้วก็ที่เห็นเนี่ยว่าอาวุธแต่ละตัวละครเขาต่างกันเนี่ย ความสามารถก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ ระยะการโจมตี หรือว่ารูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่เขาใช้ อย่างเช่นตัวเนี้ยยิงธนูก็จะเป็นการโจมตีแบบ เป็นการโจมตีระยะไกล แต่ว่า เป็นเหมือนกับแบบ ระยะแนวโค้งอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเดี๋ยวก็นึกภาพออก แต่บางตัวเป็นระยะไกลแต่ก็เป็นแนวตรง ตัวที่ยิงเป็นแนวตรงก็ตัวนี้เป็นยิงปืนเป็นแนวตรงไปเลย ส่วนพวกดาบก็จะฟัน ตวัดเป็นแนวโค้งฟุบฟันด้านหน้าเดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวเห็นนะ แล้วก็บางตัวก็เป็นหมัดใช้หมัดต่อย ใช้หมัดต่อยเลยก็มีนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ใช้หมัดต่อยเลย โอเค ต่อมา มาลองเล่นกันเลยดีกว่า เวลาเราจะเล่นเรากดไปที่ press to continue แต่ว่าดูตรงนี้นะ 7/7 คือถ้าเราเล่นถึง 7 ครั้งเนี่ย พอเรากด ครั้งต่อไปมันจะเป็น bonus stage เป็นฉากพิเศษ ซึ่งเป็นฉากที่เราขี่หุ่นยนต์ แล้วเราก็ จะเก็บเหรียญจากตรงนั้นอะเนี่ยเดี๋ยวผมกดครั้งนี้ไป ผมก็จะขี่หุ่นยนต์สู้แล้ว เดี๋ยวมาดูนะว่าเป็นยังไง ไปเลย เป็นหุ่นยนต์ของเคียวริวเจอร์ เห็นไหมมีหมัดซ้ายหมัดขวา ยิ่งเรากดไปเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้แต้มมากเท่านั้นได้เงินมากเท่านั้น เดี๋ยวนะเรื่องมากมันกดไม่เข้าไป ก็มีเวลาเห็นไหมนะถอยหลังแล้ว โอ้ นี่ แล้วก็มี combo บอก แล้วก็มีเหรียญบอกว่าได้ไปเท่าไหร่374เหรียญ เสร็จปุ๊บก็จะมีให้สุ่มอีกว่าเราจะได้ item อะไร กด start ปึ๊บ ชมพู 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 เฮ้ย ได้ชมพูจริงด้วย ได้2อัน เป็นเหรียญ E 500เหรียญกับ เป็น item ไว้เรียกหุ่นยนต์ตอนเราเข้าฉาก เล่นเกมนะ กดโอเคปึ๊บ เดี๋ยวมาลองเล่นแบบปกติ เมื่อกี้เป็น bonus stage อย่างที่บอก เห็นไหมเป็น 0/7 แล้ว เรากดเข้าไปเล่นเลยดีกว่าครับ จึ๊กเขาให้ ตอนเข้ามาเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะให้ซื้อให้เลือกซื้อ item ช่องแรกคือ item ไว้เรียกหุ่นยนต์ ผมมีอยู่ 9 อันไม่ได้ใช้เลย ช่องที่ 2 ก็คือ เวลาเราตกเนี่ยเขาจะช่วยดึงเราขึ้นมา ช่องที่ 3 คือแม่เหล็ก ก็เวลาเราซื้อปุ๊บตัวเราจะมีพลังแม่เหล็ก ก็ดูดสิ่งรอบข้างไม่ว่าจะเหรียญหรือว่า item โล่ ก็โล่ไว้ป้องกัน <laughs> การโจมตี เหรียญคูณ2ก็คือเราเก็บเหรียญได้เท่าไหร่ ท้ายสุดแล้วสรุปก็ค่าเหรียญนั่นมาคูณ2นะครับ Auto Attack ก็คือ เราจะกดค้างตรงปุ่ม Attack เนี่ยเขาจะฟัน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 ต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องกดปุ่ม Attack ทุกครั้ง ที่จะทำการโจมตีนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองเล่น แบบธรรมดาให้ดูก่อน ไม่ซื้อไอเทมอะไรเลยเนี่ยนะ Start เวลาโหลดก็จะมีสุ่มหุ่นของแต่ละเรนเจอร์ให้ดู นี่ Attack อยู่มุมล่างขวา จัมอยู่มุมล่างซ้ายนะครับ ไอเทมหมัดสีแดงจะเพิ่มพลังในการโจมตี เห็นไหม damage จะแรงขึ้นนะครับนี่ดูอย่างที่ผมบอกว่า อาวุธการโจมตีแต่ละคนต่างกันอันนี้ยิงธนูแต่ว่าเป็นแนวโค้งไงไม่ได้ยิงตรงไปนึกออกไหม ดาบ3อันไอเทมที่เราเก็บได้จะทำให้โจมตีเร็วขึ้นและ กดค้างตัว Attack ได้เลยไม่ต้องกด ย้ำๆทุกครั้งที่เราโจมตีเราก็จะกดเหมือนยิงปืนกลอ่ะประมาณนั้นนะครับ ด่าน2แล้วแล้วก็เกณฑ์ในการผ่านด่านของเกมเนี้ยก็คือ เห็นคำว่า goal score ที่มุมขวาบนไหม ถ้าเราทำได้ตามสกอร์ที่เขากำหนดเราก็จะผ่านด่านนั้นๆเท่านั้นเองครับ โล่ ก็ความสามารถของไอเทมโล่ก็นั่นแหละป้องกันการโจมตี ถ้าโดนโจมตีก็หายไปหรือหายไปตามกาลเวลา เขามีระยะเวลาอยู่ตรงกลางด้านล่างจอเห็นไหม จะค่อยๆหดค่อยๆหายไปแต่ละไอเทม อันนี้เล่นแบบไม่ได้ใช้ไอเทมช่วยเลย ดูดิไปถึงไหน ไอเทมที่เก็บเมื่อกี้คือไอเทมที่ใช้เรียกหุ่นยนต์ แล้วหุ่นยนต์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามตัวเรนเจอร์ที่อยู่ด้านหน้าอันดับหนึ่งอ่ะ ถ้าตอนนี้ผมใช้เรนเจอร์กาโอเรนเจอร์กาโอซิลเวอร์อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นหุ่นของกาโอเรนเจอร์ แต่นี่ผมใช้เคียวริวเจอร์หุ่นก็เป็นของเคียวริวเจอร์ นั่น ไปและหนึ่งตัว เห็นสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้ไหมที่ผมตายเพราะว่าไอ้เจ้าก้างปลาไอ้เจ้ากระดูกเมื่อกี้แหละที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้นี่แหละ ก็คือ จริงๆ เนี่ยสิ่งกีดขวางเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาจะ โจมตีไม่ได้ เราต้องกระโดดข้ามอย่างเดียวอย่างไอ้เคียวริวโกเงี้ยผมโจมตีไม่ได้ผมต้องกระโดดข้ามอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าบางตัวละครเขาก็จะมีความสามารถในการโจมตีสิ่งที่ขวางอยู่ด้านล่างได้เช่นกาโอซิลเวอร์ที่ผมใช้แล้วก็ แฟลชกรีนที่ผมใช้ อันนี้ก็โจมตีของที่ขวางอยู่ด้านล่างได้นะครับ อ่ะลืมบอกเมื่อกี้ที่เก็บที่เคียวริวโกเรากลับมายังไงเพราะเราเก็บ item ที่เป็นขวดน้ำยาสีแดงเมื่อตะกี้นี้ที่ผ่านมา ความสามารถคือฟื้นคืนชีพให้กับ ตัวละครที่ตายไปแล้วก็เจ้าหมัดแดงเนี่ยลืมบอกไปว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าโจมตีไม่ได้ใช่ไหมที่โครงกระดูกขวางอยู่ด้านล่างเนี่ยแต่ถ้าเราเก็บหมัดแดง หมัดแดงจะมีความสามารถนอกจากโจมตีแรงแล้วยังทำให้ โจมตีสิ่งที่อยู่ด้านล่างได้อ้าวตายไป2ตัวเลยฟื้นคืนชีพหน่อยนี่ ตายอีกแล้วจะไปรอดไหมเนี่ย ผมเล่นเกมไม่เก่งนะบอกไว้ก่อนเงอ อ้าวตายอ้าวเวลาตายก็จะมีให้ continue เลือกฟื้นคืนชีพคนเดียวด้านซ้ายหรือฟื้นคืนชีพเป็นกลุ่มด้านขวา แต่ผมไม่เลือกอะไรเลยแต่จะเล่นให้ดูอีกตาหนึ่ง นะ ว่าใช้ item เนี่ย เห็นไหมเราเล่นดูที่ please continue เล่นไปแล้วปุ๊บ 1/7 โอเคมาเล่นกันอีกตาหนึ่งเดี๋ยวให้ดูตาหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะลองซื้ออันนี้แม่เหล็ก1อัน auto attack 1อัน แล้วมาลองดูว่ามันจะต่างจาก คราวตะกี้นี่ยังไง start กด attack ค้างเลยนี่ ที่เหลือก็คอยแค่กระโดด สบายเลยซื้อ2อย่างเนี้ย1คือโจมตีอัตโนมัติ2คือของลอยมาหาเราเองเพราะว่าเราซื้อแม่เหล็กมาด้วย ด่านแรกๆไม่ค่อยมีอะไรครับมัน ไม่ค่อยมีอะไรให้ลุ้นหรอก <laughs> ยังไงก็ผ่าน stage 2มาดูกันสิว่าซื้อ item แล้วจะไปถึง stage ไหน ไกลอ่ะบอกเลย เดี๋ยวเอาแค่ตัวนี้ตายก็พอเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันนานเกิน ลองเล่นกันดูครับใครที่ชอบ Super Sentai Power Rangers ลองดูไม่ผิดหวังเนาะหนึ่งคือแบบได้ความน่ารักของเนี่ยแต่ละตัวละครน่ะ แค่นี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับแฟนบอยอย่างพวกเรา ทำดุกดิกดุกดิกน่ารักดีแล้วแต่ละตัวละครก็ใช้อาวุธไม่เหมือนกันด้วยความสามารถก็ไม่เหมือนกันอีกต่างหาก นั่นเกือบ ไม่ได้แอมหรอกเฟ้ย เคียวริวโกนี่ตัวโปรดผมเลย เพราะเขาเป็นเกรด S ด้วยแล้วก็ มีระยะโจมตีไกลอ่ะชอบ ดูปลอดภัยดีดู ไม่สามารถมีใครฝ่าวงล้อมธนูพิฆาตมารของเคียวริวโกมาได้ ถ้าจะตายก็ไอ้ที่ขวางอยู่ด้านล่างนี่แหละ พวก monster ด่านพวกนี้ไม่คลนาความสามารถของเคียวริวโกหรอกไฟ กำลังจะบอกว่าพอเข้าด่านป่านี่เริ่มยากแล้ว ศัตรูแกร่งขึ้นนะครับเลือดเยอะขึ้นตายยากขึ้นแล้วก็เนี่ยมีท่อนไม้อย่างเงี้ยเนี่ยเยอะเยอะเต็มไปหมดท่อนไม้ก็คือเหมือนกับโครงกระดูกอันนั้นเลยที่ว่าแบบบางตัวละครโจมตีไม่ได้อย่างเคียวริโกผมก็โจมตีไม่ได้ ต้องอาศัยกระโดดหลบเอา แล้วก็มีเหวเยอะ ส่วนใหญ่ผมจะมาตาย ตรง ไม่หมายถึงตัวละครแรกนะไม่ใช่ทั้งหมดจะมาตายตรงด่านเนี้ยไม่ก็ด่านถัดไป นั่นไงพูดเป็นทางขาดคำเลยยิงไม่ทัน อ่ะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวที่สองก็ เราเก็บน้ำยาชุบชีวิตมาเล่นต่ออีกหน่อยนะ เอ้า ตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย บางทีเนี่ยเล่นอยู่ผมไม่รู้เลยตัวละครตายตั้งแต่เมื่อไหร่นั่นพูดเป็นทางขาดคำตายอีกตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวผ่านด่านต้นไม้นี่ เดี๋ยวเล่นด่านต้นไม้ให้ดูอีกด่านหนึ่ง แล้วพอแล้ว เนาะ เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูว่าเป็นยังไง แค่รีวิวให้ดูคร่าวๆ ความสนุกมันต้องพิสูจน์เอาเอง ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้เอาไว้ ด้านล่างคลิปก็แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นแล้วหาโหลดไม่ได้ เพราะว่า เกมนี้มันต้องมันโหลดยากสักนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่มากเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะโหลดจาก Play Store ในไทยไม่ได้นะ เขาเรียก Play Store ป่ะวะGoogle Play มั่วเลย Play Store นั่นแหละ ประมาณนั้นผมชอบฉากนี้มากเลยมันดูบ้าระห่ำมากเลย มา ตัวที่ไหน นี่ตัวนี้พลังโจมตีน้อยสุดในกลุ่มเลยนะเนี่ย เขาเป็นแค่เกรด A สองตัวนั้นเกรด S หมดเลย แล้วจบด่านนี้แล้วพอละ นะ โอเคเบื้องต้นคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีกไหมวะ คอลเลกชันเดี๋ยวให้ดูคอลเลกชัน นี่ สวยสวยสวยให้ดู นะแต่ละซีรีส์สมมุติเราเข้าไป Detail Power Ranger Dino Charge เขาจะบอกว่าเรามีตัวละคร ตัวอะไรบ้างอันนี้เขานับแค่เกรด S กับ A นะเห็นไหม เลื่อนตรงนี้เลื่อนดูได้ สวยดีน่ารักดีโอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับ Review Man รีวิวเกมนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นการรีวิวเกมอะไรก็ยังไม่รู้เดี๋ยวว่ากันอีกที <laughs> ครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดเกมเอาไว้ให้ด้านล่างนะ เอาโหลดไปเล่นกันแล้วก็มาคุยกันได้ว่าใครได้สกอร์เท่าไหร่มีเคล็ดลับยังไงอะไรแบบไหนชอบตัวละครใด มาคุยกันได้เลยแล้วสำหรับครั้งนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ